สวัสดีครับ
พระหลาย สบายดี
พี่น้องครับพอดีมือนี้นะครับ สายัณห์วันรุ่งเพิ่นมาหับผมอาจารย์คมนะครับสิไปนอนหนองคาย
ครับขอบคุณ
มืออื่นมืออื่นสิไปงานอ่าไอเผาศพฌาปนกิจของ อ่าแม่มู
แม่จันทรา
เอ่อแม่จันท่าของเสี่ยแหลมนะครับเอ่อหมู่พวกกัน
แม่อาจารย์แหลม
หมู่พวกกันที่อ่านั่นละหมู่พวกกันที่เคยเฮ็ดหนังที่หยังน้ำกันตั้งแต่โดนละครับพอดีก็เลยแวะมาหาลุงศักดิ์นะครับ ลุงศักดิ์เพิ่นเคยบอกว่าถ้าพ่อสายัณห์ ลุงสิเอาไอ้
ภาษาลิลิกธาตุ
ภาษาริกธาตุของ
หลวงปู่เทศ
หลวงปู่เทศเทศรังสีหนองคายให้นะครับ
ครับกับหลายๆกับหลายๆองค์
อ่า
เพิ่นมาอยู่นำ
เออก็เลยถือโอกาสมื้อนี้ดวงดีโชคดีครับ อืมลุงเพิ่นสิแบ่งให้ เพิ่นสิแบ่งให้พี่น้องครับที่เห็นนี่คือภาษารีริกธาตุนะครับ ของ หลวงปู่เทศเทศรังสีครับพี่น้องครับ ที่แรกลุงได้มาจากองค์กับลุง
เก้าองค์ครับ
ได้มาเก้าองค์มาที่นี่ผู้ใดบูชาก็แตกออกเรื่อยๆ
ตอนนี้แตกออกหลาย
ครับ
แตกออกเรื่อยๆ
มันผลึกเนาะ
อืม แต่ว่า ลุงเอาให้ผมไปแล้วล่ะบัดที่ของผมแตกเป็นหอยสังครับ ผมมาอยู่ห้านผ้าผมนั่นล่ะครับ อ๋อ
เรื่องบ้านดอนกอย
เออ
ก็เอาไปได้
ช่องเห็นว่าตรงนี้
หลวงพ่อเอาไป
จ้า
เออนะ เอองามบ่
งามงามหลาย
อืม
แล้วผม
ปัจที่นี่อันนี้นี่เฮาไปหาซื้อ อยู่ร้านที่ขายเครื่องบวชเครื่องหยังเนาะน่าจะมีอยู่เนาะ บอกเขาวางได้เป็นโกดบ่ เออโกดภาษาที่ลิกธาตุ เอาไปตั้งไว้ พี่น้องครับหลวงปู่เทศเทศรังสีนะครับ นี่เพิ่นได้มาที่แรกก็บ่รู้ว่าเพิ่นได้มาจากไหน
อาจารย์เสน่ห์เอาให้ครับไปเฮ็ดทำบุญไปทำศาลา
นั่นสิเออ เอ อเอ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 อ
ให้มาเมื่อยี่สิบกว่าปีขึ้นหลัง
เออ ปฏิที่แรก
สามสิบ
ให้มาเก้าเม็ด
เก้าองค์ครับเก้าเมตรเก้าองค์ครับ
เก้าองค์ครับเออเก้าองค์ปฏินี่กับบูชามาเรื่อยๆก็เลยแตกออกแตกออก
เก้าองค์ ครับแต่เรื่อยๆครับ
อันนี้
บักหลายเลยไหม
อันนี้เป็นเกสร
บ่เคยเปิดแต่เกสร
<laughs> อ่า
ดอกไม้
อืม
นี่หอดเกสร
เข้าไปได้
อืม
ดอกไม้
ครับ
เออเออ
บ่ผมบ่เคยเปิดตั้งแต่เวลาผมทำแบบแบบนี้
เออ เออ
แต่บัดเปิดมาอีกครั้งเกสรดอกไม้เข้าไปอยู่ข้างใน
อืม พี่น้องครับ ผู้ใดอ่า เบิ่งคลิปนี้เราอยากได้มาบูชากะมาหาลูกศักดิ์บ้านน้องหิวได้ มาขอ <laughs> บูชาน้ำเพิ่นได้นะครับ อันนี้เป็นบอกง่ายซะภาษาบ้านเขาก็คือกระดูกเพิ่นนั่นละ อ่ากระดูกของหลวงปู่เทศเทรังสี แต่เพิ่น
หลายองค์อยู่เด้
เขาเอิ้นภาษารีริกธาตุนะครับ
อยู่ ปูเทียนได้หลายองค์อยู่เด้
เออเออ
หลายองค์อยู่เด้อครับมันจะปูเทียนได้เพิ่นเพิ่นเพิ่นดึงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ เออ เออเออเพิ่นเพิ่นสิดึงเข้ามาผู้ใดบูชาเนาะอืม
ดึงเกจิ ครับ
เออเอา
เพิ่นมาเรื่อยๆบ่แม่นเฉพาะของปูเทียนนะครับเด้อ อ่าเพิ่นจะมา
มา
หาหากันมาอยู่นำกันเรื่อยๆครับ
มาหา เออมาอยู่นำกันถ้าถ้าเกิดว่าเฮาบูชาไปเรื่อยๆเนาะอืม
ครับเฮาทำเดียว
อันนี้คือ ความเจริญก้าวหน้านะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้องครับ ทุกอย่างครับบูชาหลวงปู่เทศเทศรังสี ลุงสีแบงใส่กระดาษทิชชู่ก่อนบ่มันบ่มีกองใส่เอาครับเอา
ครับแม่นครับเพราะ เพราะว่ายังบ่ได้เอานั้นมาเลย
เออ เออเออเออเจ้าได้ไปหาซื้อก็ได้ครับลุงลุงเอาออกเลย
ครับ ครับ
ลุงเอาออกเลยครับ
โอ้ยสายันใส่ตาดีว่าผมบ่ดีเลย
อืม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 
อืม
เห็นรถผมก็
หนึ่ง
ตาฟางคือกัน
หนึ่งเม็ด
แม่นบ่
หนึ่งองค์
หนึ่งองค์
อืม
เนาะ สององค์
สององค์ เว้ากันไปตั้งแต่สองสามปีเวลา
สามสี่
ปัจจุบันพอดีเพิ่นบ่ได้พาสายันมาหาเพิ่นจักเที่ยครับ
ห้าองค์
พอดีมื้อนี้
ยังไม่ได้
เรามาหับผม
ห้าองค์
ไปนอนอยู่หนองคายสิไปงาน ฌาปนกิจ
เจ็ด
อ่า แม่ของเสี่ยแหลมมืออื่นก็เลยยันหับกันบ่ทันครับก็เลยพอดีผ่านทางนี่มาก็เลยถือโอกาสมา
เก้าองค์ นับยัน
อืม
สี่สองสอง
เออ คุณกันลูก อยู่ดีมีแห้ง
อ่าสาคูสาคูสาคู สาคู
แต่ก่อนผมได้มาจังซี่ล่ะ
สาคู
ได้มาจังซี่ล่ะเออหลายผมให้คุ้มกับได้ให้ให้บูชาผมให้ไปหลายใ
คือว่ามีผู้สาวไหมเดี๋ยวนี้ หึ
ครับ
ห้บูชาไปแล้วก็ให้น้าแคทบ้านเดือดปล่อยที่ว่าส่งนุ่มเนี่ยน้าแคทนั่นเองเนี่ย
คือว่ามีผู้สาวไหม เออ อืม
นี่มือกี้เนี่ยที่ผมให้คนไปนะครับที่ผมให้ไปเพิ่นเหลือได้หน่อยนะครับเกิดเองนี่เลยว่าเนี่ยจน ปกติจนที่เต็ม
เออ
โอ
หรอก
เดี๋ยวจะไป้หาซื้อนั่นใส่จะมาหาซื้อขวดใส่
ครับ เนาะ ครับเป็นเงินที่ดียังวะครับเป็นเงินเป็นเงิน
อ่า
เป็นเงินที่ดีเลย เฮาทำดีเพิ่นสิมา
ครับ
เฮาทำดีเพิ่นสิมาแต่ว่ากำลังเนี่ยพ่อพ่อลงเนี่ย
ครบแล้วเห็นบ่
ทำ
ครับเก้าองค์
นาบดีเอาบูชาจัก
ทำดีดอก
เดือนหนึ่งก่อนมันสิมันสิเป็นจังไดนะมันสิเพิ่นสิแตกมาเสียสมาโฮมกันอยู่ซั่นนี่แหละ
ทำให้เมียก็ทำดีทำให้น้องเมียก็ทำดีกัน
พี่น้องครับ
ดี ก็แค่นั้นเนาะ
เออคลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ก่อนว่ากันคลิปหน้าก็แล้วกันอยู่ดีมีแห้งสุขคนความเจ็บยาสไดความไข่ยาสมี
ครับบูชาครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนครับอ่าก่อนจากก็ขอให้บารมีของหลวงปู่เทศเทียนรังสีหนองคายครับจงนำคุ้มครองรักษาพี่น้องสุขสุขคนครับให้คลาดแคล้วปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงจากโรคร้ายต่างๆครับเงินไหลกองทองไหลมาไปแล้วพี่น้อง
ครับ ผมให้ผมให้สายันไปนี้
อ่า เออ
ก็ขอให้เพิ่นพาสายันเจริญเจริญ
อ่า
อาคีสิ่งใดให้สายันจึงได้ดังคิดบ่ว่าสิได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภสุขภาพแข็งแรงลูกเต้าก็
อืม เออ เออ
ให้
เดี๋ยว
ให้หลานแห้งๆให้หลานแห้งๆนี่
ว่าน้องสอนไง เออ
จังหู้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ดี
เออ ให้โด่งให้ดังสิพาไปใส่เสียงอยู่นี่
ต้องดูได้ดี บ่ครับครับเอาเอาสายันเอ้ยบัดนี้ก็สิได้รับไปที่ห่อไปบ่เอาตลับมาใส
อ่ะ อ่า เออ เอ่ อ
เปิดเบิ่งจักปีสองปีเปิดเบิ่งเด้อ
เออเออ
แล้วก็สิรุ่งเรื่องรุ่งเรื่องขึ้นเรื่อยๆเงินทองก็สิมีหนี้สินก็สิหมด
เออ
เอาให้หนี้สินหมดให้ก่อน
มักมักอันนี้ละวัน
เออ
อ่าไอ้จริงว่าเนี่ยการหกสองเจ็ดสองไปมื้อนี้ละ
อ้าวเอาบายบายลุงบายบาย
หกสองเจ็ดสอง
ครับผมเฮ็ด
อ้าว
สาธุ
ครับ
บายบายครับผมไปแล้วครับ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 
ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ